สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคน วันนี้มาแนะนำมือถือพร้อมใช้งานราคาถูกราคาประหยัด Ais LAVA Benco Y ห้าสิบ Pro นะครับ รุ่นนี้เรียกว่ามาพร้อมกับราคาประหยัดแล้วก็มาพร้อมกับหูฟังไร้สาย บี วัน เอส Pod ทู Wireless ห้าจุดศูนย์ เลยนะทุกคน คือราคาที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาท ถ้าเป็นราคาปกติราคาเปิดตัวเนี่ยจะเป็นราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท คือเรียกว่าประหยัดเงินไปหลายร้อยบาท แล้วก็ได้แถมหูฟังไร้สายมาด้วยนะครับ เป็นคล้ายๆหูฟังของค่าย Xiaomi เรียกว่าน่าจะเป็นหูฟังที่เสียงดีในระดับหนึ่งเลย ตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้วนะครับ หน้าจอ เอช ดี Plus มาพร้อมกับแรมสอง รอม สิบหก กิก ให้สแกนลายนิ้วมือด้านหลัง แล้วก็สแกนใบหน้ามาให้ด้วยนะครับ กล้องหลังคู่ด้วยนะ แบตถึง สามพัน มิลลิแอมป์อ่ะ ถือว่าคุ้มค่าดี เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวกันแบบบ้านๆ มือถือ Benco นี่จะเปิดตัวถึง สาม รุ่นนะครับ วาย สิบ แล้วก็ วาย สามสิบ แล้วก็รุ่นท็อปสุดของรุ่นนี้จะเป็น วาย ห้าสิบ Pro นะครับ เรียกว่าใครที่จะซื้อเอามาใช้งานฝากผู้ใหญ่ ซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้งานว่าซื้อให้ลูกดู YouTube ลูกเล่นเฟซเล่น ไลน์ ถือว่าคุ้มค่าดีนะครับ ผมแถมหูฟังด้วย แล้วก็ รองรับแอปกระเป๋าตังแอปคนละครึ่งนะครับ แอปธนาคารก็ใช้งานได้นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android เก้าจุดศูนย์ Android Go Edition นะครับ ใส่ ซี พี ยู มาเนี่ยจะเป็นของค่าย Unisoc เอส โอ ซี เรียกว่าค่ายนี้ทำงานได้ดี เคยเอามาใช้อยู่รุ่นหนึ่ง ใช้งานทั่วไปเล่นเกมได้ แต่ว่าก็ไม่ได้นำให้เอามาเล่นเกมพวก อาร์ วี Free Fire นะครับ ในเรื่องของดีไซน์รูปทรงเนี่ยหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียด เอช ดี Plus เลยนะครับ เป็นหน้าจอสไตล์หยดน้ำ นะครับ เรียกว่าไร้ขอบด้านข้างด้านบนนะครับผม ก็ถือว่าสวยดีนะทุกคนในเรื่องของดีไซน์รูปทรงนะครับ ได้มาเป็นสีน้ำเงินนะครับ หรือว่าสีบลู ดีไซน์ด้านหลังเนี่ยให้มาเป็นกล้องหลังคู่เลยนะครับ มีไฟแฟลชโลโก้ Benco นะครับ เป็นของค่าย Ais LAVA Beyond Connection อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวฝาหลังเนี่ยจะถอดได้นะครับ เป็นแบบพลาสติก รองรับการใส่ เอส ดี card นะครับ รองรับ สามจี สี่จี เลยนะครับผม เรียกว่าเป็นมือถือราคาประหยัดราคาสุดคุ้มละกันนะครับ ซึ่งมี สาม รุ่นก็จริงนะครับ แต่ว่ารุ่น วาย สิบ กับ วาย สามสิบ เนี่ยจะเป็น แรม หนึ่ง ผมแนะนำให้เอา Y วาย ห้าสิบ Pro ไปเลยนะครับ จะคุ้มกว่า แรม สอง รอม สิบหก กิก มาดูอุปกรณ์ในกล่อง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเคสใสแถมมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อให้ยุ่งยากนะครับ เพราะว่ามือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะหาซื้อเคสยากนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นฟิล์มใสนะครับ ต้องเอามาติดเอง ใบคู่มือกสทช ถ้าใครติดไม่เป็นก็เอาไปให้ร้านหรือว่าคนที่ติดเป็นก็ได้นะครับ ตัวเครื่องสามารถเปลี่ยนถอดแบตเตอรี่ได้นะครับผมแถมแบตเตอรี่มาให้ถึง สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายน่าจะเป็นสายชาร์จนะครับ เป็นแบบ ไมโคร ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าอัปโหลดข้อมูลต่างๆนะครับ ตัวเครื่องรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับผมรับประกันศูนย์ เอ ไอ เอส นะครับ ก็โอเค อุปกรณ์แถมมาให้เยอะอยู่นะครับผม ตัวอะแดปเตอร์ของ Lava นะครับผม ห้าโวลต์ หนึ่ง เอ นะครับ ไม่ได้ชาร์จเร็วอะไร ราคานี้เอง มันเป็นมือถือราคาประหยัดอ่ะทุกคน เน้นใช้งานทั่วไปนะครับผม คือดีกว่าไปซื้อมือถือจีนแดงสเปคหลอกๆ ที่บอกว่าแรมสามแรมสี่อ่ะนะครับ แล้วใช้งานสองเดือนพังอ่ะ ผมว่าซื้อตัวนี้ยังดีกว่า อุปกรณ์ถัดมาเนี่ยจะเป็น Small Talk นะครับผม หรือว่าหูฟังที่แบบว่าคุยสนทนาได้นะครับ มีปุ่มกดตัดสายรับสาย เป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับผม มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้ใช้งานนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นราคาในห้างในศูนย์หรือร้านในช็อป ก็จะเป็นราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม แถมหูฟังไร้สายนะครับ ถ้าเป็นร้านที่ผมไปซื้อมาที่ร้านอวกาศมาบุญครองชั้นสี่นะ น่าจะเหมาะซื้อให้ผู้ใหญ่ซื้อให้ลูกไว้ดู YouTube นะครับ เล่นเฟซเล่นไลน์นะครับผม ใช้งานทั่วไปเนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะคะ อาจจะเป็นเครื่องปล่อยฮอตสปอตเครื่องสำรองเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าดีอยู่นะครับ รองรับ สามจี สี่จี นะครับผม แรมสอง รอม สิบหก เลย ของค่าย Uni Unisoc นะครับ ถ้าเป็นของมือถือ Vigo วาย แปดสิบ มันก็เล่นเกมได้ดีนะครับ พวกเกม อาร์ วี Free Fire ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของรุ่นนี้ น่าจะเอามาใช้เล่นเกมพวกสเปคไม่สูงดีกว่านะครับ น่าจะโอเคกว่าเนาะของค่าย Unisoc ที่ถือว่าทำงานได้ดีแล้วกันนะครับผม เป็นรุ่นระดับล่างๆของมือถือ Android แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับ Android Go Android เก้าจุดศูนย์ หรือว่า Android Go Edition นะครับ มันก็เลยอาจจะทำงานได้ดีได้ลื่นในระดับหนึ่ง ในเรื่องของกล้องหลังเนี่ยมาพร้อมกับกล้องหลังถึงแปดล้านพิกเซลนะครับ ให้มาเป็นกล้องหลังสองตัวเลย มีไฟแฟลช ถ่ายรูปก็ถือว่าชัดนะทุกคน เท่าที่ผมลองถ่ายให้ดู เดี๋ยวผมขึ้นภาพที่ผมลองถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ คือมือถือมัน สองพัน นะทุกคน มันก็ชัดดี โฟกัสได้ไวอยู่ประมาณหนึ่ง นะครับผมมีภาพ เอช ดี อาร์ ให้ถ่าย มีโหมด เอช ดี อาร์ นะครับ มีโหมดแต่งแบบหน้าหน้าเนียนอะไรก็มีนะครับ มีลูกเล่นให้เราปรับแต่งนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอ่ะในเรื่องของกล้องนะครับ ก็ชัดดีประมาณหนึ่ง ถ้าถ่ายในห้องอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าค่ารูรับแสงอะไรมันก็น้อยเนาะ แต่ถ้าถ่ายรูปวิวรูปอะไรก็ถือว่าชัดอยู่นะครับผม ก็ถือว่าชัดดีอยู่ กล้องหน้าก็ถือว่าชัดดีนะครับ ถือว่าชัดดีในระดับหนึ่ง ราคานี้มันก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผม มีให้เลือกถึงสองสีนะครับ สีเขียวแล้วก็สีบลูนะครับ แต่ว่า ผมได้มาเป็นสีบลูนะครับ หรือว่าสีน้ำเงิน ในร้านมีแค่เครื่องสีนี้สีเดียวนะครับ ร้านอวกาศเดี๋ยวชื่อร้านเนี่ยผมทิ้งไว้ใต้คลิปเลย ท่านไหนสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผม